어,
Fish and chips. Yay!
와, 맛있겠다. Fish and chips.
예.
채영아, 너가 제일 좋아하는 거다, 야. 어, 나 맛있겠다.
와.
와, 맛있겠다. Oh my god, oh my god. 대식가들이야.
Thank you.
먹겠습니다. 진짜 맛있네. 돼지고기.
돼지고기였어.
음.
갤럭시 너 혹시 나와 같이 걸어가 볼래? 반짝이는
음, 맞아. 그죠? 음, 잘 먹어, 채영이. 둘이 좀만 가까이 지내.
화내 막.
너의 샐러드가 여기. <laughs> 이렇게 찍.
네. 진짜 웃겨. 아, 옷, 옷, 옷.
아, 어떡해. 나 왜 이래.
심지어 옷 사이로 막.
ไอ้เปรี้ยว มาสิกูไม่เหนื่อยกูสู้ได้ เอาสิ มา มาสิ มา มา เอาสิ เอาสิ มาเลย มา มา เอาสิ สู้ให้ได้ วันนี้คนดูสามร้อยสี่
หนูรักกับแม่ใครสวยกว่า ก็ต้องกูสิ เออ จะไปเชียร์คนอื่นทำไม
เออ
รักแม่ครับ
I pick all my thoughts to be little sexy. Third line all my thoughts all gets better naughty. I'm out นี่นะคะเฮ้ยเหนื่อย
อีเปรี้ยว มาอีกแล้วเหรอ
ถามอะไรกู
เดียว หนูขอคำถามเดียว
ฉันเอาผัวฉันคืนมา ไม่มีวันความรักกันไม่ได้
หาได้เป็นเจ้านางในคุ้มไม่ดอกทอง ผัวกูก็ยังแย่งอีสัตว์
ไม่มีใครจะเอามึงหรอกจ้า อย่าไปเพ้อเจ้อนะคะ
มึงเอาสมองไหนมาคิด สัตว์
แต่มีแต่พวกกระเทย พวกกระเทยมันแกล้ง พวกตุ๊ดอะมันแกล้งรัดเยอะมาก
รำคาญกระเทย
หนูไม่ได้เป็นกระเทย หนูเป็นผู้หญิงถ้าไม่เชื่อ ดูบัตรประชาชนดิ
อีกระเทย
โอเค
รำคาญกับกระเทยนี่จริง
เธอไม่ยอมเลิกใช่ไหม
ๆถ่ายทอดสด
ใจเอานี่กัน
ทองมึงนี่ขายโง่ตลอด มึงอะแย่งผัวกูไปอีสัตว์
ไม่รู้ไม่รู้ไม่ตอบ ไม่ขอยอมรับความจริง ไม่มีวันความรักกันไม่ได้ให้เอาผัวกูฉันมาเอาผัวกูคืนมาไม่มีวันความรักให้ไม่ได้ฉันเคยอันเคยแอบพ่อเขามานานแล้ว
เออ เออ นะคะเพราะ
ไอ้ตัดไอ้เหี้ย มึงต้องตายแน่
ท่านกูเป็นถึงพระมหาเทวีเจ้าอีเทพ ไม่นั้นเดี๋ยวกูจะเคาะหัว